สวัสดีครับอยู่กับช่องชายหล่าครับวันนี้มาดูการดวลเปตองกันครับ ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับชื่อแจมนะครับ
ครับ
เซียนลีครับ
นี่ครับเชลีครับคนนี้ครับ วันนี้เป็นการดวลเปตองกันกี่คะแนนนะเอากี่แต้มมา
สิบสามมาแล้ว
สิบสามแต้มนะครับ เริ่มเลยใช่ไหม
เรียกไปเริ่มนู้นกันนะกี่เกม
ใช้ฝาเป็นเกณฑ์ครับผม นี่ครับ เจ้าแจมเสื้อเหลืองครับ ส่วนเจ้าเชนเสื้อเทาครับแขนยาวครับผม หน้าตาดีมากครับเจ้าเชนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันหมดตี
<laughs> เดี๋ยวก่อนตอก ฝนลงน้ำครับ <laughs> ฝนลงน้ำเลยอ่ะ
อุ้ยร้อนครับ
ฝนตกมากครับ <laughs> อย่า เออ ทำใจเริ่ม ดูหน้าผู้ท้าชิงกันครับ เจ้าเชนครับ
ชิงครับ
นี่ครับเจ้าแชมป์ครับ <laughs> เจ้าแชมป์ครับ เดิมพันอะไรกันครับ
เลี้ยงหมูกระทะ
ว่า
เอาไหม
ต่อไป
<laughs>
ไปไม่เลี้ยงตั้งนานเลี้ยง
โอ้ไปตอนนี้เดียว
<laughs>
ตอนนี้ครับฝนตกมากนะครับ
ก่อนตกกันนะ ครับผม
สนามเล่นไม่ได้อยู่ครับ
ทำไมครับ
ตอนนี้กำลังพักเบรกอยู่ครับ
ก็ฝนตกเดียว
อ๋อ
เล่นได้
เล่นได้ยังไงครับ
ไม่ถึงแต้มครับไม่
ได้ไหมได้ไม่รู้กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า กับ
<laughs> ติดอังครับวันนี้ติดอังครับ
กระเป๋าใครเกี่ยวไม่รู้
เออเป้าก็อยู่
เป๋าใครเป๋าใคร เฉียบ
ฝนตกครับ
เต้นไว้อีโบ
บอกไม่ได้ รู้ของใครอะของเองอยู่นี่เลยผม
ผมเพื่อนเลยโบนะครับ
เก็บเอาไว้ก่อน
คุณลืมแม่ก็
คำว่า คำว่าเรียกยอ กินขอรอกก่อน
เสียงดีมากครับวันนี้
เสียงดีมาก เจ้าเจนครับเจ้าเจนสายลีครับ
อี ฝนตกมากเราไม่สามารถเล่นได้นะครับ
ครับผม
ครับไม่สามารถเล่นได้ครับเล่นเข็มเทนครับ
ครับ
ย้อนเก่ามือครับ
เข็ม
ชมบรรยากาศรอบๆครับ อันนี้ก็พายุเข้าครับ
ไม่รู้ชื่อพายุอะไรครับจำบ่ได้
เอาอยู่โกนาโดครับ
อ่าบ้านนี้บ้านเรือนก็ไปหมดแล้ว
<laughs> จบจีนครับ นู่นครับลูกไปตรงเรา
สภาพดี
ดูปะตองเปียกมาแล้วครับ <laughs>
เปียกไม่เปียกไม่รู้ครับ ตอนนี้เย็นครับ
เอาน้องแจมฝากช่องหน่อยครับ ช่องชายล่า
ใจลานะครับกด
ชายล่าชายล่า
ใจใจล่านะครับกดกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
เอาเจ๊
ครับ
<laughs> เอาเลย
ฝากกด
ฝากฝาก
ฝากช่องชายล่าด้วยครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ
ฝาก ฝาก <laughs> ฝากกดติดตามกดสับตะไคร้กดข่ากดขิงให้ด้วยนะครับ <laughs>